เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดี เตรียมถ้วยจาน วางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบบรอกโคลี เราชอบบรอกโคลีทำเป็นซุป มันดีต่อเธอ กินแล้วเธอร่างกายแข็งแรง มีพลังเล่นกันทั้งวัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย
สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูยุ้ยก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่ทำมาจากผักกันค่ะ เอ๊ะปกติเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆรับประทานผักกันบ้างไหมคะเด็กๆบางคนอาจจะไม่ชอบรับประทานผักนะคะ เพราะคิดว่าผักเนี่ยไม่อร่อยเอาซะเลย แต่วันนี้นะคะ คุณครูยุ้ยมีเมนูแสนอร่อยแล้วก็น่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ ที่ทำมาจากผัก จะมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ โอ้โห แค่พูดถึงคุณครูยุ้ยก็รู้สึกหิวขึ้นมาแล้วล่ะค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีเมนูอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกของวันนี้คือ ไข่เจียวพิซซ่าหน้ากุนเชียงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ น่ากินไหมเอ่ยเมนูนี้นะคะก็มีผักอยู่หนึ่งชนิดนั่นก็คือ ต้นหอมนั่นเองค่ะ เมนูต่อไปไข่ตุ๋นนมสดค่ะเด็กๆ เอ๊ะเมนูนี้นี่มีผักไหมคะเนี่ยมีผักอยู่หนึ่งชนิดค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเห็ดนั่นเอง ว้าว เมนูนี้ก็น่ารับประทานค่ะเด็กๆ เมนูนี้ชื่อว่า กุนเชียงผัดซอสแดงค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูยุ้ยดูสิคะว่ามีผักอะไรกันบ้างมีทั้งข้าวโพด ผักชี แล้วก็ถั่วลันเตาเลยล่ะค่ะ โอ้โห ได้ผักครบถ้วนเลยเมนูนี้สำหรับเมนูต่อไปนะคะ หมูทอดข้าวโพดค่ะเด็กๆ โอ้โห เมนูนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าหมูทอดข้าวโพด เพราะฉะนั้นผักก็คือข้าวโพดนั่นเองค่ะ โอ้โห เมนูนี้จะต้องเป็นเมนูโปรดของเด็กๆหลายๆคนแน่เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเมนูนี้ก็คือ ไข่เจียวทรงเครื่อง มีทั้งแครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อน แล้วก็ต้นหอมผักชีเลยล่ะค่ะ ใครกินเมนูนี้นะคะ ได้สารอาหารครบถ้วนแน่นอนเลย ค่ะมีอีกหนึ่งเมนูที่คุณครูยุ้ยอยากให้เด็กๆได้ลองทานมากเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ ผักเคลอบชีสค่ะ นอกจากจะได้ประโยชน์จากผักแล้วนะคะ ก็ได้ความอร่อยจากชีสด้วย เด็กๆลองให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานดูนะคะ เด็กๆคะนอกจากผักจะเอาไปทำเมนูของคาวได้แล้ว ก็ยังเอามาทำเมนูของหวานได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เมนูนี้ชื่อว่า เค้กฟักทองค่ะ ฟักทองสีเหลืองๆแบบนี้น่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ว้าวเด็กๆคะดูเมนูนี้สิคะน่าทานมากเลย เขาเรียกว่าผักอบกรอบค่ะนำผักหลายๆชนิดมาอบให้กรอบ แล้วก็รับประทานโอ้โห น่าอร่อยจังเลยค่ะ
เด็กๆคะภาพอาหารที่คุณครูยุ้ยนำมาให้ดูในวันนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะน่ารับประทานไหมเอ่ย น่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะนอกจากภาพที่คุณครูนำมาให้ดูแล้ว ก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกนะคะที่ทำมาจากผักเด็กๆเห็นไหมคะว่าผักเนี่ยน่ารับประทานมากๆเลย เด็กๆก็อย่าลืมรับประทานผักแล้วก็ผลไม้กันเยอะๆนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ